รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง นางพิชญามนศรีวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองไคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ นายสุรศักดิ์หนูพยัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปรุดินนา ประธานกรรมการ นายสงัดพงษ์พ้นภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางคราม กรรมการ นางทิพวรรณนบนอบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองท่อมเหนือ กรรมการและเลขานุการ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านคลองไคร โรงเรียนบ้านคลองไคร ตั้งอยู่หมู่ที่สิบ ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านคลองไคร เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จัดการศึกษาสามระดับ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นางพิชญามนศรีวิเศษ และนางวรัญญาใจเกลี้ยง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองไคร คณะผู้บริหาร ครู บุคลากรจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน มีนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเจ็ด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งให้นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน จัดสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้คุณธรรมนำชีวิต ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอน เป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้าง เรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้อำนวยการได้ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โดยสอดคล้องกับบริบท ความต้องการของชุมชน ผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ด้วยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน นำผลที่คาดหวังของผู้ที่เกี่ยวข้อง มาใช้ในการวางแผน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอยู่เสมอ หนึ่งจุดสอง การจัดทำพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวิเคราะห์หลักสูตร ปรับปรุง และพัฒนา จัดทำหลักสูตรตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาหลักสูตร และประยุกต์ใช้หลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน สร้างความตระหนักให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครูอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนให้ครูมีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่ดี หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับการติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนมีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดรายงานการประเมินตนเองของข้าราชการครู และรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนมีการดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สองครั้งต่อสัปดาห์ ด้านที่สอง ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารการจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้อำนวยการได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ครอบคลุมงานทั้งสี่ด้าน และงานอื่นๆ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้อำนวยการได้มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการ ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีการติดตาม และประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้อำนวยการได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทั้งมีการระดมทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือปัจจัยขั้นพื้นฐานแก่นักเรียน ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผู้อำนวยการได้จัดการสถานศึกษาโดยการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน บริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์ความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้อำนวยการได้บริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยการพัฒนารูปแบบนิเทศภายในสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมในการจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สู่โรงเรียนคุณภาพโรงเรียนบ้านคลองไคร สี่จุดหนึ่ง การสร้างและการพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ผู้อำนวยการได้ริเริ่มการสร้างและพัฒนาความร่วมมือของเครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ที่เกี่ยวข้อง และชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือ ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ผู้อำนวยการได้ริเริ่มการพัฒนาได้แก่ ด้านความปลอดภัย บริเวณร่มรื่นน่าอยู่น่าเรียน ในโรงเรียนบ้านคลองไคร มีความเข้มแข็งด้านวิชาการ และมีจิตอาสาเพื่อพัฒนาโรงเรียน ด้านที่ห้า ด้านพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนารูปแบบนิเทศภายในสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมในการจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สู่โรงเรียนคุณภาพโรงเรียนบ้านคลองไคร ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายข้อที่หนึ่ง เรื่องริเริ่มพัฒนาโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนสู่ตลาดออนไลน์ทันต่อยุคปัจจุบัน ประเด็นท้าทายข้อที่สอง เรื่องพัฒนาการบริหารจัดการเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา ประเด็นท้าทายข้อที่สาม เรื่องพัฒนารูปแบบนิเทศภายในสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมในการจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สู่โรงเรียนคุณภาพโรงเรียนบ้านคลองไคร ประเด็นท้าทายข้อที่หนึ่ง เรื่องริเริ่มพัฒนาโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียน สู่ตลาดออนไลน์ทันต่อยุคปัจจุบัน โดยผู้อำนวยการได้ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการนำกระบวนการเหล่านี้มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านทักษะอาชีพ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง นักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ม สาม ร้อยละ แปดสิบ ได้ฝึกทักษะอาชีพที่หลากหลายตามความถนัดและสนใจ สามารถปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง และมีพื้นฐานทักษะอาชีพ ประเด็นท้าทายข้อที่สอง เรื่องพัฒนาการบริหารจัดการเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา ดำเนินการโดยการประชุมวางแผนร่วมกับคณะกรรมการ มีการปรับปรุงทบทวนหลักสูตร แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยในทุกมิติ ดำเนินการตามแผน และนำข้อมูลมาสรุปผล เพื่อปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ร้อยละ หนึ่งร้อย ของคณะครูให้ความร่วมมือ นักเรียนได้รับการดูแลความปลอดภัย คณะครูมีความตระหนักและคำนึงถึงความปลอดภัย นักเรียนได้รับการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพสูงสุด ประเด็นท้าทายข้อที่สาม เรื่องพัฒนารูปแบบนิเทศภายในสถานศึกษา แบบมีส่วนร่วมในการจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สู่โรงเรียนคุณภาพโรงเรียนบ้านคลองไคร โดยมีวิธีการดำเนินการ หก ขั้นตอนคือ ประชุมวางแผน ตรวจทานข้อมูลให้ชัด ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี และพัฒนาปรับปรุง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ร้อยละ แปดสิบ ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทั้งสี่ด้านเป็นไปตามวัย ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกกลุ่มสาระสูงขึ้น ร้อยละ สาม ครูร้อยละ เก้าสิบ ได้เข้าร่วมนิเทศภายในสถานศึกษา แบบมีส่วนร่วมในการจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ขอขอบคุณกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมการประเมินผลการปฏิบัติงาน และให้คำแนะนำการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในครั้งนี้